มาแล้วลูกจ้าวิธีแก้สมการที่หนูอยากได้ เพี้ยนตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่สองมาแล้วค่ะ วิธีการที่สองคือการกำจัดตัวแปรนะคะ ในข้อนี้ครูตุลกำจัดตัวแปร y ทำไมล่ะ วิธีการสังเกตง่ายๆค่ะว่าเราจะกำจัดตัวแปรไหนนะคะ ให้เด็กๆดูว่าตัวแปรใดระหว่าง x กับ y เนี่ยที่มีเครื่องหมายตรงข้ามกันก็คือบวกกับลบลบกับบวกแบบนี้ค่ะ ครูก็เห็นว่าเขามีเครื่องหมายตรงข้าม ครูก็เลือกกำจัดตัวแปร y นะคะ การกำจัดตัวแปร y ง่ายมากเลย เดี๋ยวเราจะจับสมการสองสมการนี้นะคะ มาบวกกันค่ะครูตูนเลือกกำจัดตัวแปรที่มีเครื่องหมายตรงข้าม เพราะว่าเราจะใช้วิธีการบวกนั่นเอง จับสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สอง เขียนแบบนี้เลยนะคะ สมการที่หนึ่งบวกสมการที่สอง บวกอย่างนี้เลยลูกแนวตั้งเลยนะคะ x บวก x หนึ่ง x บวก หนึ่ง x ก็ได้ สอง x ค่ะ ต่อไปค่ะ บวก y ลบ y บวก หนึ่ง y ลบ หนึ่ง y หนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งกลายเป็น ศูนย์ y แต่ ศูนย์ y เนี่ยเราไม่เขียนเนาะ เพราะว่าศูนย์คูณ y ก็ได้ศูนย์บวกกับอะไรก็ได้เท่าเดิม เราก็เลยไม่เขียนค่ะ จากนั้นเจอเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ใส่เท่ากับนะคะเนี่ยเครื่องหมายเท่ากับ ต่อด้วย สิบ บวก สอง สิบ บวก สอง ได้ สิบสอง ค่ะ เห็นไหมกำจัดตัวแปรไปแล้ว ตัวแปร y หายไปแล้วค่ะ เห็นไหมเอ่ย จากนั้นแก้สมการตามปกติค่ะ สอง คูณอยู่กับ x ครูตูนก็ต้องกำจัดโดยการนำไปหารค่ะ ดังนั้นเราจะได้ x เท่ากับ หก เท่ากับวิธีแรกเลยเห็นไหมคะ ยังไม่จบค่ะ เราต้องนำ x เท่ากับหกค่ะกลับไปแทนค่าในสมการใดก็ได้นะคะ ในสมการใดก็ได้ หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้ ครูตูนก็แทน x เท่ากับหก ในสมการ ขอเป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันค่ะ ง่ายดีนะคะ x บวก y เท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นครูจะได้เป็นหกบวก y เท่ากับสิบ y เดียวก็คือสิบลบหก เพราะว่าหกมันบวกอยู่กับ y ใช่ไหมคะ ข้างหน้าหกอ่ะไม่มีเครื่องหมายอะไรเลยคือหกเป็นบวก จริงไหมครูก็เอาหกไปลบก็จะได้ y เท่ากับสิบ เอ้ย y เท่ากับสี่ ขอโทษค่ะ y เท่ากับสี่นะ y เท่ากับสิบลบหกก็คือเท่ากับสี่เลย ดังนั้นคำตอบที่เราได้ x เป็นหก y เป็นสี่ เท่ากับแบบที่หนึ่งเลยค่ะ ดังนั้นเราจะเลือกใช้วิธีไหนก็ได้ แต่ครูตูนจะบอกว่าเรานิยมใช้วิธีนี้เมื่อตัวเลขเยอะกว่านี้และสมการซับซ้อนกว่านี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบวิธีที่เราสามารถเดาเลขได้ว่าถูกหรือเปล่านะคะจำหลักการให้ดีนะคะ และติดตามตัวอย่างต่อไปนะ ไม่ได้มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ